หวานหยดนางเอกช่อง 3 ควงสามีไปฮันนีมูนที่อิตาลี เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์เลยแหละค่ะสำหรับคู่แต่งงานใหม่อย่างนางเอกช่อง 3 แก๊ปชนกสุดา รักษณาเวชและสามีหนุ่มร้อยตำรวจเอกกรกฎ ภุคยาพรหรือผู้กองไอซ์เพราะหลังจากที่เข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้บินไปฮันนีมูนกันที่ประเทศอิตาลี แถมยังมีภาพและบรรยากาศสวยๆออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย ล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความหวานหลังล่องเรือชมวิวท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าทริปนี้ baby ต้องมาแล้ว เพราะบรรยากาศเป็นใจมาก แม้เอาเป็นว่าทริปนี้จะมีข่าวดีมาฝากแฟนๆเลยหรือเปล่านั้นก็ต้องรอลุ้นกัน เพราะสาวแก๊ปเองก็เพิ่งเปิดใจว่า แม้จะแต่งงานแล้วแต่ก็ยังรับงานแสดงเหมือนเดิม และเรื่องทายาทก็ว่าจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เอาเป็นว่าแฟนๆคนไหนที่ชื่นชอบ และอยากจะติดตามโมเมนต์ความหวานของคู่นี้ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Instagram แก๊ปพีพีกันได้เลย เพราะมักจะมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดอยู่แล้ว